พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง มนุษย์ที่ซ่อนอยู่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมวิวรณ์ที่เรากำลังศึกษาร่วมกันในช่วงนี้ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่18นะครับที่ได้พูดถึงการล่มสลายของนครบาบิโลน ก็คือมหานครที่เรืองอำนาจทั้งหลายนะครับในความหมายนั้นและมีสิ่งที่กำลังเตือนสติพวกเราทั้งหลายว่าผู้คนที่ผูกพันอยู่กับมหานครที่เรืองอำนาจเมื่อล่มสลายลงนั้นก็มีคนเสียใจคนที่ผิดหวังคนที่คร่ำครวญเพราะความล่มสลายของอาณาจักรเหล่านั้น เพราะว่าเขามีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับอาณาจักรเหล่านั้นนะครับดังนั้นเช่นเดียวกันในชีวิตของเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าให้เราได้ยึดติดชีวิตของเราอยู่กับโลกเพราะว่าในพระคำของพระเจ้าบอกว่าโลกกับสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในนั้นกำลังจะเสื่อมสลายไปกำลังจะเสื่อมถอยลงไป ดังนั้นถ้าเราปล่อยชีวิตของเราให้ผูกพันอยู่กับสิ่งที่มีวันเสื่อมสลายลงได้ ความหมายหรือความหวังของชีวิตของเราก็คงจะยุติลงไปพร้อมกับสิ่งที่เราฝากวางใจเอาไว้นะครับ อย่างหญ้าฟางอะไรต่างๆที่มันสามารถผุสลายเสื่อมสลายลงไปในช่วงเวลาพริบตานั้นเราคงจะไม่ฝากชีวิตของเรากับสิ่งต่างๆที่คล้ายกับหญ้าฟางถูกไหมครับเราก็คงจะฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นศิลาเป็นหินผาที่แข็งแกร่งอะไรแบบนี้มากกว่าถูกไหมครับดังนั้นการวางชีวิตอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าจะนำให้เราได้รับกำลังและมีความหวังในการที่จะได้รับชัยชนะร่วมกับพระเมสสโปดกและร่วมกับธรรมิกชนของพระองค์ที่ อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเพราะเรารักษาชีวิตให้บริสุทธิ์และยึดมั่นในพระองค์ตลอดเวลานั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรม ในพระธรรมวิวรณ์ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อจากตอนที่แล้วนะครับผมจะขอนำพระคำของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับ อยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่18ข้อ11ถึงข้อ24นะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่18ข้อ11ถึงข้อ24มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พวกพ่อค้าบนแผ่นดินโลกจะร้องไห้และโศกเศร้าเนื่องจากนครนั้น เพราะไม่มีใครซื้อสินค้าของเขาอีกต่อไปแล้ว สินค้าเหล่านั้นได้แก่ ทองคำเงินอัญมณีต่างๆไข่มุกผ้าป่านเนื้อละเอียดผ้าสีม่วงผ้าไหมผ้าสีแดงเข้ม ไม้หอมทุกชนิด สิ่งของทุกอย่างที่ทำจากงาช้าง สิ่งของทุกอย่างที่ทำจากไม้ราคาแพง จากทองสำริดเหล็กและหินอ่อน อบเชยเครื่องเทศเครื่องหอมมดยอบกำยานเหล้าองุ่นน้ำมันมะกอกแป้งอย่างดีข้าวสาลีโค แกะม้า รถม้าทาสและเชลยศึก ผลที่จิตใจของเจ้าอยากได้นั้นก็หายไปจากเจ้า ทุกสิ่งที่หรูหราและงามตระการตาก็สูญสิ้นไปจากเจ้า และเจ้าจะไม่ได้พบเห็นอีกเลย พวกพ่อค้าที่ขายสิ่งเหล่านี้และเป็นคนมั่งมีเพราะนครนั้นจะยืนอยู่ห่างๆเพราะกลัวภัยจากการทรมานนคร พวกเขาจะร้องไห้และโศกเศร้ากล่าวว่า วิบัติแล้ววิบัติแล้วนครที่ยิ่งใหญ่ นครที่สวมใส่ผ้าป่านเนื้อละเอียดผ้าสีม่วงและผ้าสีแดงเข้มนครที่ประดับด้วยทองคำอัญมณีและไข่มุก เพราะภายในชั่วโมงเดียวทรัพย์สมบัติที่มากมายเช่นนี้ก็ยังสูญสิ้นไป และกัปตันเรือทุกคนผู้โดยสารทั้งหมดพวกกะลาสีและคนทั้งหลายที่มีอาชีพทางทะเลก็ยืนอยู่ห่างๆและส่งเสียงร้องเมื่อเห็นควันไฟที่ไหม้นครนั้นกล่าวว่า นครใดจะเหมือนมหานครนี้ และเขาทั้งหลายก็โปรยผงคลีลงบนศีรษะของตน ส่งเสียงร้องไห้โศกเศร้ากล่าวว่า วิบัติแล้ววิบัติแล้วนครที่ยิ่งใหญ่ นครซึ่งทุกคนที่มีเรือเดินทะเลต่างเคยมั่งมีจากความมั่งคั่งของนครนั้น เพราะภายในชั่วโมงเดียวนครนั้นก็สูญสิ้น จงรื่นเริงเพราะนครนั้นเถิด เมืองสวรรค์ทั้งบรรดาธรรมิกชนอัครทูตทั้งหลายและพวกผู้เผยพระวจนะ เพราะพระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษนครนั้นให้กับเจ้าทั้งหลายแล้ว และทูตสวรรค์องค์หนึ่งที่มีฤทธิ์มากก็ยกหินก้อนหนึ่งที่เหมือนอย่างหินโม่ใหญ่ ทุ่มลงไปในทะเลแล้วกล่าวว่า บาบิโลนนครที่ยิ่งใหญ่ จะถูกทุ่มลงอย่างแรงเช่นนี้แหละ และจะไม่มีใครพบเห็นนครนั้นอีกเลย และจะไม่มีใครได้ยินเสียงนักดีดพิณนักดนตรีนักเป่าขลุ่ยและนักเป่าแตรในตัวเจ้าอีกต่อไป และจะไม่มีใครพบเห็นช่างแขนงใดๆในตัวเจ้าอีกต่อไป และจะไม่มีใครได้ยินเสียงโม่แป้งในตัวเจ้าอีกต่อไป และจะไม่มีแสงสว่างของประทีปส่องแสงในตัวเจ้าอีกต่อไป และจะไม่มีใครได้ยินเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวในตัวเจ้าอีกต่อไป เพราะพวกพ่อค้าของเจ้า ล้วนเป็นคนใหญ่โต บนแผ่นดินโลกและเพราะทุกประชาชาติก็ถูกล่อลวงด้วยเวทมนต์ของเจ้า และในตัวเจ้าเขาก็พบโลหิตของบรรดาผู้เผยพระวจนะของพวกธรรมิกชนและของทุกคนที่ถูกฆ่าบนแผ่นดินโลก จบพระธรรมวิวรณ์บทที่ 18 ข้อ 11 ถึงข้อ 24 คุณผู้ฟังครับ ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงเสียงคร่ำครวญของพ่อค้าบนแผ่นดินโลก กลุ่มที่สองที่คร่ำครวญถึงบาบิโลนหรือมหานครที่ล่มสลายนั้นก็คือพ่อค้าแห่งแผ่นดินโลกก็ถือเป็นกลุ่มที่เน้นมากที่สุดพวกเขาร้องไห้และโศกเศร้าด้วยเห็นแก่สินค้าต่างๆที่พวกเขาทำกำไร เพราะไม่มีใครซื้อสินค้าของเขาอีกต่อไปแล้ว หรืออาจจะกล่าวได้ว่าพวกเขาเห็นแก่ผลประโยชน์ทางการค้าเหนือสิ่งอื่นใด ยอห์นได้กล่าวโดยละเอียดถึงสินค้าต่างๆเพื่อให้ผู้อ่านมีประสบการณ์ร่วมกันสินค้าเหล่านี้ล้วนเป็นของคุณภาพดีมีราคาแพงมากนะครับและพวกพ่อค้าได้คัดสรรสินค้ามาเป็นอย่างดี อันมีชื่อเสียงมาจากแหล่งต่างๆทั่วทุกมุมโลกอย่างเช่น ทองคำเงินก็มาจากสเปนอัญมณีต่างๆและไข่มุกมาจากอินเดีย ผ้าป่านเนื้อละเอียดผ้าสีม่วงผ้าไหมผ้าสีแดงเข้มมาจากเอเชีย ไม้หอมทุกชนิดมาจากอาระเบีย สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำจากงาช้างมาจากแอฟริกา สิ่งของทุกอย่างที่ทำจากทองสำริดมาจากเมืองโครินธ์เครื่องเหล็กมาจากสเปนเครื่องเทศเครื่องหอมมดยอบกำยานมาจากอาระเบียและอินเดีย เหล้าองุ่นน้ำมันมะกอกแป้งอย่างดีข้าวสาลีมาจากทั้งสเปนและแอฟริกาเป็นต้นนะครับ แต่สินค้าที่สำคัญของเรื่องนี้เป็นสินค้าประเภทสุดท้ายนั่นก็คือทาสและเชลยศึก ซึ่งอาจจะแปลความหมายตรงตัวได้ว่าเป็นร่างกายทั้งหลายและชีวิตของมนุษย์ คำว่าร่างกายทั้งหลายเป็นคำที่ใช้แทนคำว่าทาสทั้งหลาย ส่วนคำว่าชีวิตของมนุษย์นั้นเป็นอีกคำหนึ่งที่ใช้แทนคำว่าทาส ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่า ยอห์นวิจารณ์การค้าของโรมในเรื่องการค้ามนุษย์คือเห็นร่างกายและชีวิตมนุษย์เป็นเพียงสินค้าของพวกพ่อค้า สินค้าที่พ่อค้าคร่ำครวญเล็งถึงความสุรุ่ยสุร่ายความหลงไหลในสินค้าหรูหราฟุ่มเฟือยและราคาแพงซึ่งพ่อค้าหามาซื้อขายและได้รับประโยชน์จากบาบิโลนหรือนครใหญ่นั้น รายละเอียดเหล่านี้คงทำให้ผู้อ่านได้ร่วมสัมผัสถึงรสนิยมและความฟุ้งเฟ้อของกรุงโรมได้เป็นอย่างดี แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับความหรูหราฟุ้งเฟ้อกลับสะท้อนถึงความโหดเหี้ยมความเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ทางการค้าและความมั่งคั่งโดยไม่ได้คำนึงถึงความเป็นมนุษย์ ค้าขายได้แม้กระทั่งร่างกายและชีวิตของมนุษย์ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างและทรงรัก ผู้ที่พระบุตรของพระเจ้าทรงสละพระชนเพื่อไถ่พวกเขาด้วย ฉะนั้นพวกพ่อค้าแห่งแผ่นดินโลกจึงได้คร่ำครวญถึงนครที่หรูหราฟุ้งเฟ้อสง่างามที่จะต้องสูญสิ้นดับไปภายในชั่วโมงเดียวนั่นรวมถึงทรัพย์สมบัติที่มากมายเช่นนี้ก็จะสูญสิ้นไปในชั่วพริบตาด้วย และกลุ่มที่3เป็นเสียงคร่ำครวญของคนเดินเรือนะครับ ผู้ที่คร่ำครวญนี้คือพวกนักเดินเรือนั่นรวมถึงกัปตันเรือทุกคนผู้โดยสารทั้งหมดพวกกะลาสีและคนทั้งหลายที่มีอาชีพทางทะเล คนกลุ่มนี้สนับสนุนความฟุ้งเฟ้อของบาบิโลนเพราะเป็นพวกที่เดินทางขนส่งสินค้าจากแหล่งต่างๆทั่วโลก ทำให้บาบิโลนกลายเป็นศูนย์รวมทางการค้าและความมั่งคั่ง เสียงคร่ำครวญของพวกเขาร้องว่าวิบัติแล้ววิบัติแล้วนครที่ยิ่งใหญ่ นครซึ่งทุกคนที่มีเรือเดินทะเลเคยมั่งมีจากความมั่งคั่งของนครนั้น เพราะภายในชั่วโมงเดียวนครนั้นก็สูญสิ้น ทำให้เห็นว่าพวกที่เดินเรือนี้ต่างก็ได้รับความมั่งคั่งจากบาบิโลนจากนครใหญ่นั้นที่ล่มสลายไป เราเห็นว่าบาบิโลนกลายเป็นความหวังและศูนย์กลางนครที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจมีเงินมีความสามารถต่างก็มาเสาะแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวย สำหรับผู้ที่ได้รับประโยชน์ต่างร้องคร่ำครวญถึงหายนะที่เกิดกับนครนี้ แต่ในทางกลับกัน ในสวรรค์กลับมีเสียงร้องชื่นชมยินดีโดยมีคำกล่าวว่าจงรื่นเริงเพราะนครนั้นเถิดเมืองสวรรค์ทั้งบรรดาธรรมิกชนอัครทูตทั้งหลายและพวกผู้เผยพระวจนะ เพราะพระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษนครนั้นให้กับเจ้าทั้งหลายแล้วจะเห็นได้ว่ามนุษย์แสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยจากบาบิโลน แต่พระเจ้าแสวงหาความยุติธรรมและความชอบธรรมเพราะบาบิโลนทอดทิ้งความชอบธรรมของพระเจ้า และข่มเหงบรรดาธรรมิกชนของพระองค์ พวกเขาจึงได้รับการพิพากษาอย่างน่ากลัว คำพิพากษาของทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์ นิมิตของบาบิโลนสรุปที่การพิพากษาของทูตสวรรค์องค์หนึ่งที่มีฤทธิ์มากเพื่อย้ำเตือนให้เห็นถึงหายนะและความสลดหดหู่ที่มหานครถูกทำลาย โดยเริ่มต้นทูตสวรรค์ได้ยกก้อนหินหนึ่งที่เหมือนอย่างหินโม่ใหญ่ทุ่มลงไปในทะเลแสดงให้เห็นว่าบาบิโลนนครที่ยิ่งใหญ่ กำลังจะถูกทุ่มลงอย่างแรงเช่นนี้แหละและจะไม่มีใครพบเห็นนครนั้นอีกเลย นี่เป็นคำเตือนว่าบาบิโลนที่เคยรุ่งเรืองจะถูกทำลายอย่างรุนแรงและไม่ได้กลับมาอีกเลย ยอห์นบรรยายภาพความสลดหดหู่ว่า นครที่เคยรุ่งเรืองจะตกต่ำและดับสูญไป จะไม่มีเสียงดนตรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการรื่นเริง จะไม่มีช่างแขนงต่างๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการตกแต่งบ้านเมืองให้มีศิลปะงดงาม จะไม่มีการโม้แป้งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอาหารอันอุดมสมบูรณ์ จะไม่มีแสงสว่างส่องในตัวเมืองเป็นสัญลักษณ์ของสง่าราศีของเมืองนั้น และจะไม่มีเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นสัญลักษณ์ของความชื่นชมยินดีและพระพร ภาพเหล่านี้ย้ำเตือนผู้อ่านถึงจุดจบของมหานครที่ต่อสู้พระเจ้า คำพิพากษานี้สรุปปัญหาใหญ่ของบาบิโลนไว้สองประการนั่นก็คือการล่อลวงคนทั้งหลายด้วยความมั่งคั่งโดยสรุปว่าเพราะพวกพ่อค้าของเจ้าล้วนเป็นคนใหญ่โตบนแผ่นดินโลกเพราะทุกประชาชาติก็ถูกล่อลวงด้วยเวทมนต์ของเจ้า บทสรุปหันกลับมากล่าวโทษพวกบรรดาพ่อค้าโดยตรงผู้ปรนเปรอบาบิโลนด้วยสินค้าชั้นนำต่างๆสิ่งหนึ่งที่เราควรเข้าใจก็คือว่าวิวรณ์ไม่ได้กล่าวโทษทรัพย์สินหรือความมั่งคั่ง เพราะนครเยรูซาเล็มใหม่ก็มั่งคั่งด้วยแต่วิวรณ์กล่าวโทษความผิดเรื่องการล่อลวงด้วยเวทมนต์ของบาบิโลนผ่านความมั่งคั่งใช้คำว่าเวทมนต์เลยนะครับ ในความหมายของพลังอำนาจแห่งการล่อลวงของความมั่งคั่งที่บาบิโลนหรือกรุงโรมหรือมหานครใหญ่ ที่ใช้ในการครอบงำบรรดาประชาชาติให้หลงไหลและร่วมกระทำผิดนะครับ และปัญหาใหญ่อีกประการหนึ่งในความผิดของบาบิโลนก็คือการข่มเหงบรรดาธรรมิกชนและบรรดาผู้ที่ไม่ได้ร่วมส่วนกับประโยชน์ของพวกเขาโดยกล่าวว่าในตัวเจ้านั้นเขาก็พบโลหิตของบรรดาพวกผู้เผยพระวจนะของพวกธรรมิกชนและของทุกคนที่ถูกฆ่าบนแผ่นดินโลก บาบิโลนให้ประโยชน์เพียงคนกลุ่มน้อยที่มั่งมีแต่กดขี่คนของพระเจ้าและรวมถึงคนทั้งหลายที่ไม่ได้ร่วมรับประโยชน์หรือเป็นประโยชน์กับพวกเขาฉะนั้นการพิพากษาทำลายบาบิโลนจึงเป็นความหวังกับผู้อ่านถึงมหานครแห่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่และไม่มีการล่อลวงมาพร้อมกับความถูกต้องความชอบธรรมและการจัดเตรียมของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับเรามาดูบทเรียนจากการล่มสลายของบาบิโลนนะครับว่าแม้บาบิโลนจะเป็นภาพสัญลักษณ์เปรียบเทียบกับกรุงโรมเมืองที่มีเขาทั้งเจ็ดการล่มสลายนี้ไม่ใช่การทำนายถึงการล่มสลายเพียงแต่ของกรุงโรมแต่เป็นเชิงบทกวีที่สะท้อนความจริงอันตรายของโลกทุนนิยมซึ่งมีให้เห็นในทุกยุคทุกสมัยอันนำมาสู่ความบาปแห่งการให้คุณค่าสูงต่อการแสวงหาความมั่งคั่งความฟุ้งเฟ้อนำสู่ความเย่อหยิ่งความโอ้อวดตลอดจนการละเลยคนด้อยโอกาสเอารัดเอาเปรียบคนเล็กน้อยกดขี่ข่มเหงคนไร้ทางสู้และต่อสู้พระเจ้า มีบทเรียนที่เตือนสอนเราผู้เชื่อที่น่าสนใจจากนิมิตดังต่อไปนี้นะครับ อันตรายจากวัตถุนิยม รายละเอียดของสินค้าหรูหราต่างๆที่พวกพ่อค้าผู้ร่ำรวยนั้นได้คร่ำครวญช่วยให้ผู้อ่านเข้าถึงความน่าหลงไหลไปกับผลิตภัณฑ์ชั้นนำประเภทต่างๆที่ได้นำมาจากทุกมุมโลกเป็นผลที่ทำให้คนเราอยากได้อยากมีและอยากมีมากขึ้นและอยากมากขึ้นจนไม่สนใจผู้ใด แม้กระทั่งความผิดความดีความชั่วใดๆคุณผู้ฟังครับความมั่งคั่งและความหรูหรามันไม่ได้เป็นสิ่งผิดในตัวของมันเองนะครับแต่ปัญหาใหญ่นั่นก็คือการเสพติดความมั่งคั่งและความโลภที่ไม่มีสิ้นสุดหรือการนำเอาวัตถุนิยมมาเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต วัตถุนิยมจึงกลายเป็นกับดักของโลกทุนนิยม ผู้คนแสวงหาความมั่งคั่งหลงไหลความสุขความสะดวกสบายก็นำมาสู่ความเหลื่อมล้ำของสังคมความอยุติธรรมการขาดความรักการแข่งแย่งชิงดีกัน หรือการเห็นแก่วัตถุสิ่งของ ความฟุ่มเฟือยหรูหรามากกว่าที่จะแสวงหาความรักในพระเจ้าและความรักในเพื่อนมนุษย์ คุณผู้ฟังครับน่าอันตรายน่ากลัวมากแม้คริสตจักรเองก็อาจจะหลงชื่นชมว่าความมั่งคั่งเป็นความสำเร็จในคริสตจักรดังที่อาจารย์เปาโลเคยเตือนเอาไว้ว่าส่วนพวกที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในการล่อลวงและติดกับดักของความอยากมากมายที่โง่เขลาและอันตรายซึ่งฉุดคนเราให้ลงไปสู่ความพินาศและความย่อยยับ เพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนี้ที่ทำให้คนบางคนหลงไปจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์มากมาย คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ นครจะยิ่งใหญ่ได้เพราะสิ่งใดบ้าง เป็นเพราะอาคารที่โดดเด่นมากมายซึ่งแสดงถึงความก้าวหน้าทางการค้าวัฒนธรรมและศาสนาใช่หรือไม่ หรือเป็นเพราะเครือข่ายการคมนาคมและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพหรือระบบการค้าขายและการพาณิชย์ อาณาจักรโรมันโบราณมีทุกสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น ความรุ่งเรืองของโรมันสร้างขึ้นจากทรัพยากรทั้งหลายที่ดึงมาจากภายในราชอาณาจักรนะครับ คุณผู้ฟังครับรายการสินค้าที่ปรากฏในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 18 ข้อ 11 ถึงข้อ 13 นั้นก็เป็นไปตามแผนที่ทางการค้าของโรมันนั่นก็คือไม้และข้าวสาลีนั้นก็มาจากทางฟากแอฟริกานะครับเครื่องเทศผ้าไหมและอัญมณีก็มาจากทางเอเชีย กำยานมาจากอาหรับ น้ำมันและโลหะมีค่ามาจากยุโรป แล้ว รายการสุดท้ายที่พูดถึงคำว่าเฉลยนั้นเราคิดว่ามาจากที่ใดครับ คุณผู้ฟังครับนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันชื่อทากิตัสเขียนไว้ว่า เรามีทาสจากทั่วทุกมุมโลกในบ้านของเรา และมีเพียงวิธีการเดียวที่จะสามารถบีบบังคับเศษสวะพวกนี้ได้ก็คือ การทำให้พวกมันกลัวลนลาน คุณผู้ฟังครับเมื่อการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นั้นจะต้องเป็นไปควบคู่กับการทำลายชีวิตมนุษย์มากมายทำลายกดขี่ศักดิ์ศรีของมนุษย์ เราจึงสมควรที่จะมีความรู้สึกรื่นเริงยินดีชื่นชมยินดีเมื่อพระเจ้าได้ทรงลงมืออย่างรวดเร็วอย่างมั่นคงในพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับเพื่อผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหงจะได้รับการปลดปล่อย ทัศนคติที่เรามีต่อการพิพากษาของพระเจ้า ได้เปิดเผยถึงสิ่งที่เราใส่ใจอย่างแท้จริง ความกลัวและความโศกเศร้าของพ่อค้านั้นแสดงให้เห็นว่าเขาสนใจแต่ในการสะสมความมั่งคั่งและชื่อเสียงมากกว่าสวัสดิภาพศักดิ์ศรีของชีวิตประชาชน เมื่อเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญแล้วเราจะชื่นชมยินดีเมื่อพระองค์ทรงแก้ไขสิ่งผิดให้ถูกต้องนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้ามีโอกาสหนุนใจเราที่จะทูลพระเจ้าอธิษฐานเผื่อผู้นำของประเทศผู้นำของบ้านเมืองผู้นำในด้านเศรษฐกิจในการธุรกิจต่างๆเพื่อที่พวกเขาจะนำพาสิ่งต่างๆภายใต้อำนาจของพวกเขานั้นด้วยสติปัญญาและด้วยการมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์เพื่อทุกคนจะได้พัฒนาเจริญเติบโตมั่งคั่งเจริญงอกงามไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ท่านกำลังอยู่ฝ่ายบุตราของพระเจ้าหรือเปล่า คือคนเลวลาทิ้งบาปความหยาบชั่ว ท่านได้รับการปลดปล่อยเป็นไทยจากภัยน่ากลัวพ้นความชั่วเพราะอาศัยในพระองค์ ท่านกำลังเดินไปสวรรค์นั้นสว่างหรือเดินทางบาปชั่วที่มัวมอง ท่านได้รับชัยชนะด้วยพระองค์ทรงคุ้มครอง ทรงปกป้องไว้ในหาดอันฤทธี ท่านจะต่อสู้ด้วยเครื่องรีดของพระคริสต์หรือเปล่า คือให้เราเชื่อวางใจในคำสอน พระเยซูมีฤทธาพาสู่บ้านนั้นถาวร ไม่มวยมอนโลหิตล้างดวงกามล ท่านกำลังเดินไปสวรรค์นั้นสว่างหรือเดินทางบาปชั่วที่มัวมอง ท่านได้รับชัยชนะด้วยพระองค์ทรงคุ้มครอง ทรงปกป้องไว้ในหาดอันฤทธี ท่านได้รับประทับตราพระวิญญาณแล้วหรือเปล่า คือคำชาวท่านประสบพบสุขสันต์ ท่าน หรือเพลงสรรเสริญบูชาจอมราชันเพราะเพลงนั้นมีชื่อว่ามหาชัย ท่านกำลังเดินไปสวรรค์นั้นสว่างหรือเดินทางบาปชั่วที่มัวมอง ท่านได้รับชัยชนะด้วยพระองค์ทรงคุ้มครอง ทรงปกป้องไว้ในหาตันฤทธี องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาในไม่ช้า รับเจ้าสาวที่คอยท่าด้วยสุขสี บาปของท่านล้างแล้วหรือด้วยโลหิตพระฤทธีท่านจะมีสุขสำราญในวันงาน ท่านกำลังเดินไป สวรรค์อันสว่างหรือเดินทางบาปชั่วที่มัวมอง ท่านได้รับชัยชนะด้วยพระองค์ทรงคุ้มครอง ทรงปกป้องไว้ในหาดอันฤทธี